สวัสดีครับพบกับรายการ Pixelmon School อีกครั้งนะครับ กับ Nutsu GamerTV นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเรื่อง ไอ วี และ อี วี ครับ หลายคนยังงงอยู่ครับ หลังจากทำคลิปไปหลายครั้ง เราวันนี้เราจะมาสรุปง่ายๆให้เห็นชัดๆกันนะครับ ว่า ไอ วี คืออะไร อี วี คืออะไรครับ เรามาดูกันครับ เดี๋ยว เราจะเริ่มจาก จับมิวทูโยนทิ้งครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเสียดายมากๆครับ แต่ไม่ใช่ผมครับ เสกได้ครับ โปเกกิฟ ใส่ชื่อครับ แล้วก็ มิวทู ใส่เลเวลร้อยไปเลย โอเค สอง สาม สี่ ห้า นี่เวลาหกโมงเช้าครับ อัดคลิป อัดคลิปอยู่ ครับ โอเค เราจับมิวทูทิ้งครับ ต่อไปครับเรามาดูครับว่า แต่ละตัว มันเก่งยังไง เอาง่ายๆครับ ดูจาก ค่าพลังก็ไม่เหมือนกันละเลเวลร้อยเท่ากัน นี่ดูดูแค่ speed อ่ะสองสามสองห้า สองร้อยกว่าสองร้อยแปดแปด สองร้อยหกห้า สองร้อยแปดสาม สามร้อยกว่าโอ้อันนี้มีนิสัยเพิ่ม speed ด้วยก็เลยเยอะกว่าชาวบ้านครับ ก็เนี่ยครับ ทำไม status มันต่างกันทั้งทั้งที่ตัวเดียวกัน status level level เท่ากันตัวเดียวกันนะธาตุเดียวกันแต่ status ไม่เหมือนกันเลยค่าพลังไม่เหมือนกัน ทำไมค่าพลังถึงไม่เหมือนกันล่ะ แค่นิสัยนี่มันห่างกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างคลิปที่แล้วบอกไว้ว่านิสัยมันจะบวกเพิ่มลดลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมค่าอื่นมัน ต่างกันเยอะจังเลยเพราะเพราะอะไรวันนี้จะมาไข เราแจ้งแถลงไขให้ฟังครับก็ มันเพราะเหตุผลที่เรียกว่า ไอ วี นั่นเอง ไอ วี คือ in เดี๋ยวเดี๋ยว in อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไอ วี ไอ วี อ่าช่างมันชื่อภาษาอังกฤษช่างมันเอาเป็นว่า จะแปลภาษาไทยว่าเออ เป็นความสามารถส่วนบุคคล ความ ความเก่งตั้งแต่เกิดอ่าพูดง่ายๆ ไอ วี คือความเก่งตั้งแต่เกิดครับ ก็คือเกิดมาปั๊บก็ได้ status เท่านี้เลยอ่ะเอาง่ายๆ เดี๋ยว เกิดมาปั๊บ status เท่านี้เลย เดี๋ยวเราจะเซลมาสองตัวให้ดูแล้วกันครับ อ่ ให้มันเลเวลหนึ่งโอเค จะได้เห็นชัดๆเลเวลหนึ่งเกิดมา status เนี่ย สองตัว status ไม่เหมือนกันเนี่ยดู defense เจ็ดตัวนี้ defense หกเนี่ย ไม่เกี่ยวกับนิสัยเลยนะ โอเคเกิดมาก็ status ไม่เหมือนกันแล้วเพราะอะไรเพราะว่า ไอ วี ครับ มันอยู่ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่องที่ห้ากับช่องที่หกนะ เดี๋ยวเราเอามาไว้ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองแล้วกัน โอเคตัวเลเวลหนึ่งจะอยู่ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนะครับเราจะมาเช็ค ไอ วี ช่องที่หนึ่งกัน ไอ วี ช่องที่หนึ่ง อ่ายี่สิบห้า สาม เจ็ด ยี่สิบห้าก็คือตัวเนี้ยจะเด่นในเรื่อง เอช พี ครับ แล้วก็โจมตีเวท speed ก็เยอะ แต่ส่วนอื่นนี่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆโดยรวมแล้ว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยครับ ถ้าอยากให้โปเกมอนตัวนั้นเก่งๆนี่มันต้องประมาณ สัก หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไป แปดสิบ ได้ยิ่งดี เก้าสิบ ได้ ก็แบบโคตรเทพอะไรประมาณนั้น แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนี่คือแบบ อื้อหือตัวในตำนานไปเลย คือแบบเก่งมากๆในตัวนั้นนะเฉพาะในตัวนั้นอย่างเช่นเปรียบเทียบระหว่างมิวทูของเรากับของเพื่อนอย่างเงี้ยตัวเราถ้าแบบค่า ไอ วี สูงกว่า แสดงว่าของเราอ่ะเก่งกว่าของเพื่อนประมาณนั้นครับ อ่าทีนี้เรามาดูที่ เรามาดูกันว่าตัวที่สอง จะเป็นยังไงตัวที่สอง Defense อู้ นี่ครับเหตุผลที่ทำให้ตัวที่สอง Defense เยอะกว่าตัวแรกครับ ตัวที่สอง Defense เจ็ดตัวแรก Defense หกอ่า ตอนช่วงเลเวลน้อยมันจะยังไม่เห็นความต่างกันเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเราจึงเอาเลเวลร้อยมาให้ดูครับ โอเคมามาเปรียบเทียบเลเวลร้อยสาม สามตัวแรกกันครับ เลเวลร้อยตัวแรกอ่า speed สามสิบเอ็ดครับ นี่ ตัวที่สอง speed ยี่สิบมาดูกันว่าตัวแรกกับตัวที่สองตัวแรก speed จึงเยอะกว่าตัวที่สองเยอะครับเพราะว่า ไอ วี ของตัวแรกอ่ะสามสิบเอ็ดเลยถือว่าสูงที่สุดครับ ค่า ไอ วี เนี่ยของแต่ละค่าครับจะสูงสุดที่สามสิบเอ็ดครับถ้าตัวเลขไหนเข้าใกล้สามสิบเอ็ดถือว่า ดีครับ แต่ถ้าสามสิบเงี้ยก็ยังถือว่าโอเคแต่สามสิบเอ็ดนี่คือถือว่าสุดยอดอะไรประมาณนี้ สุดยอดใน speed แปลแปลว่ามิวทูตัวแรก speed เยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆแล้ว คือถ้าเก็บ อี วี ขึ้นไปอ่าเดี๋ยวจะมาพูดถึง อี วี ทีหลังกันนะครับ ตอนนี้เราพูดถึง ไอ วี กันก่อน เอามาดูค่าอื่นกัน ตัวแรกเอ่อ เอช พี น้อยกว่าตัวสองจริงไหมมาดูกันครับ ดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วตัวแรก เอช พี น้อยกว่าตัวที่สอง นี่ตัวแรกสามสองแปดตัวที่สอง สามสามหกเงี้ย มันเป็นไปตาม ไอ วี ครับ แล้วก็เนี่ย เรื่องพลังโจมตีเรื่องอะไรพวกเนี้ย อ่า เรื่องพลังโจมตี พลังโจมตี เอส พี Attack ของตัวแรก กับตัวที่สอง ตัวที่สองแค่เก้า ตัวแรก โห ยี่สิบสี่ ก็ตัวแรกจะ เอส พี Attack สามสามเจ็ด ต้องเยอะกว่าตัวที่สองนะครับ อ่า สามสองสอง เห็นป่ะ เยอะกว่านะครับ แต่ก็ถือว่ายังห่างกันไม่มาก เพราะว่า ดูดิ สามสามเจ็ด สิบกว่าค่า สิบกว่าแต้ม แต่สิบกว่าแต้มก็ชี้ผลได้ครับ อันนี้คือ ยี่สิบสี่ กับ เก้า นะครับ ถ้าตัวนี้เป็น สามสิบเอ็ด ขึ้นมาก็พลังโจมตีก็จะสูงมากๆนะครับ ก็ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง อี วี กัน อี วี คือแปลเป็นไทยให้ให้เข้าใจง่ายๆก็คือความพยายาม ไอ วี นี่เก่งมาแต่เกิด อี วี นี่คือความพยายามครับ ความพยายาม ความการฝึกฝนพูดง่ายๆ พูดง่ายๆ ฝึกฝนยังไงครับ มีวิธีฝึกฝนอยู่สองวิธีก็คือกินยาเข้าไป ขี้เกียจ กินยาเพิ่มพลัง ไม่ต้องไปฝึกฝนครับ วิธีที่สองก็คือต้องไปตีโปเกมอนครับ ตียังไงครับ อย่างเช่น เราต้องรู้ก่อนครับว่าตัวไหนให้ ให้ ให้แต้ ให้แต้มอะไร ให้ อี วี อะไรนะครับ แต่เรามาดูวิธีแรกก่อนกันก่อน วิธีการกินยา อ่า กินยาครับ นี่ครับ การกินยา ถ้ากิน เอช พี up จะได้ เอช พี ครับ ถ้ากินโปรตีนจะได้ Attack ถ้ากินแคลเซียมจะได้ เอส พี Attack เงี้ย กินคาร์บอน คาร์บอน จะได้ speed นะครับ คาร์บอส โอเค เรามาดูว่ากินอันนี้คือ เอช พี up นะครับ ตามนี่เลย เอช พี up กินแล้วจะได้ เอช พี up กินแล้วจะได้เลือดจริงไหมมาดู เดี๋ยวเราวิธีกินก็คือเอาโปเกมอนออกมา แล้วก็ดูนะครับ ตัวแรกเลือด สามสองแปด คลิกขวาเข้าไปเป็น สามสามศูนย์ อ่า ขึ้นทันตาเลย คลิกขวาเข้าไปอีกเป็น สามสามสาม คลิกรัวๆเลย กินเข้าไป อ่า โอเค นี่มันกินไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อี วี can be increased โอเค มันบอกว่าเบื่อแล้ว หมายความว่า มิวทูตัวเนี้ย สามสองแปด เก็บ อี วี ของ เอช พี ตันแล้วหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน โอเค กินไปแค่ร้อยเดียวครับ ตอนนี้มันมันบ่นอะไรหรือเปล่า มันกินไปแค่ กินอีกไม่ได้เหรอ โอเค โปเกมอนหนึ่งตัวครับ สามารถโดบยาได้แค่ไม่กี่ครั้งครับ เราต้องไปตีหากันเองครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองยาอื่นดู แคลเซียมแล้วกัน เพิ่ม เอส พี Attack อันนี้นะครับ เลขสอง โอเค เอส พี Attack ตัวแรกนี่ สามสามเจ็ด ดูซิมันจะเพิ่มไหม นี่กดไปหนึ่งครั้ง เฮ้ย ไม่เพิ่มเหรอ สามสามเจ็ด กดไปอีกหนึ่งครั้ง ยังสามสามเจ็ดอยู่ กดรัวๆเลย อ๋อ เฮ้ย น่าจะขึ้นแล้วดิ มันยังสามสามเจ็ดอยู่อ่ะ ขอเช็ค อี วี ใหม่ ก็เพิ่มแล้วนะ อี วี ของ สงสัยคงต้องออกเข้าใหม่ ก็เดี๋ยวไว้ออกเข้าใหม่ ก็ช่างมัน แต่เพิ่มแน่นอนครับ วิธีที่สองในการเพิ่ม อี วี ครับ ก็คือต้องไปตีโปเกมอนตัวอื่น ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับ โปเกมอนตัวอื่น นี่ครับ อย่างเช่นอยากได้ เอช พี เพิ่มขึ้น อ่า คลิก ตัวอะไรที่เพิ่ม เพิ่ม เอช พี บ้าง อันนี้คือได้ อี วี หนึ่ง เรามาดู เราอยากเก็บเร็วๆอ่ะ เราอยากเก็บได้ทีละสามเลย ก็ไอพวกนี้ยังไม่มี ตีนิโดควีน อ่า นิโดควีนได้ ตีอะไรอีกอ่ะ เช่น ตีบิสซี่ อ่า ตีมิวก็ได้ แต่คงไม่มีใครตี คงจะเก็บกันนะครับ <laughs> เออ คาเฟ่ อะไรพวกนี้ ตีแคงกาฮาน ตีเชนซี ได้สอง โอเค เพราะฉะนั้นการเราเข้าห้อง วี พี แล้วไปตีเชนซี เราจะได้ อี วี เอช พี กันนะครับ ก็คือตีหนึ่งตัวตายเราจะได้ อี วี สอง นะครับ ซึ่งเนี่ย อี วี ถ้ามันเพิ่มขึ้นไปอย่างนี้ครับ มันก็จะเพิ่มพลังให้เราได้ครับ ซึ่งถ้ามันเต็ม ห้าร้อยสิบ แล้วก็คือเราจะเก็บอีกไม่ได้แล้วครับ นี่คือความพยายามครับ อี วี คือค่าความพยายาม ก็คือตันที่ ห้าร้อยสิบ เก็บเกินนี้ไม่ได้ ถ้าเก็บเกินนี้เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเปล่า โอเค ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวลองออกเข้าใหม่ดู ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ขอจบคลิปเลย อ่า อัพ อัพ อ่า เรามาดูตัวแรก อ่า เพิ่มแล้วเนี่ยเป็นสามหกสอง โอเค มันก็เพิ่มแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้ค่าอื่นเงี้ย เราก็ลองตีตัวอื่นดูได้ แล้วก็วิธีการตี ตีก็เหมือนฆ่าโปเกมอนตัวนั้นทิ้งเฉยๆครับ ฆ่าโปเกมอนตัวนั้นทิ้งแล้วเราก็จะได้ค่า อี วี มา แล้วก็ตัวมันจะมีตัวช่วยครับ ที่ชื่อว่าพวก power item ก็คือช่วยในการเก็บ อี วี อ่า อี วี gain per battle ครับ ก็คือประมาณว่าในการต่อสู้ครั้งหนึ่งจะได้ค่า อี วี เยอะขึ้นครับ สี่ พูดง่ายๆ ถ้าเราตีเชนซี ตีเชนซีเราได้สองเลือดสองใช่ไหมครับ ไหนอะเชนซี อ่า เราตีเชนเชนเชนอ่าเชนซีเราได้ เอช พี สอง ถ้าเราอยากได้เยอะกว่านั้น เราใส่ power weight เข้าไปในช่องโปเกมอนตรงนี้ อ้าว ช่องตรงนี้ อ่า นี่ เราใส่เข้าไปช่องโปเกมอนตรงนี้ครับ เครื่องประดับโปเกมอน มันจะได้บวกอีกสี่ครับ เป็นหกครับ ต่อการตีเชนซีหนึ่งครั้ง เราจะได้เลือดหกมาเลย ถ้าเราใส่ตัวนี้นะครับ power weight กำไรเขียว โอเค ก็หายสงสัยแล้วเนาะ เรื่อง อี วี ไอ วี โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ มันจะยาวเกินไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ